ลายพุ่มข้าวบิณฑ์แบบง่ายๆนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ความยาวของกระดาษ เอ สี่ สามสิบ เซนครึ่งหนึ่งครับ สิบห้า สิบห้านะครับ เชื่อมกันเลยครับ แบ่งกระดาษออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนเราจะเอาความ สูงที่ แปดเซนนะครับแปดเซนนะ แปดเซนติเมตรครับ แปดเซนติเมตร แปดเซนติเมตรครับ ขีดเชื่อมกันเลยครับ อ่าแล้วก็ กึ่งกลางเลขหกครับหกเซนติเมตรครับ ศูนย์เซนติเมตร หกแล้วก็สิบสองครับ สิบเซนติเมตรครับกึ่งกลางสิบเซนติเมตร กึ่งกลางที่สิบ ข้างบนศูนย์ครับ ส่วนข้างล่าง สิบหกนะครับสิบหกเซนนะครับสิบหกเซนติเมตรนะ เลขสิบหกเลขสิบ เลขศูนย์ครับ อ่าทีนี้เราก็ เส้นทะแยงนะครับเชื่อมกันเลยครับ เราก็จะได้รูป สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ นี่คือโครงสร้างของ ลายพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ส่วนข้างใน อาจจะมีข้างในนะครับ เลขสามอยู่จุดกึ่งกลาง เลขสามจุดกึ่งกลางนะครับศูนย์ สามและก็หกครับ แนวตั้ง เลขห้ากึ่งกลางนะครับเลขห้ากึ่งกลาง เลขห้า ศูนย์ ส่วนข้างล่างเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะ โอเคครับ เชื่อมกันเลยครับ ฟอร์มหรือว่ารูปร่างของ ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ก็จะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับส่วนสัดส่วนนั้น ก็ปรับเปลี่ยนกันได้ตามความเหมาะสมนะครับ ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับไม่ตายตัวนะครับแต่ฟอร์มอยู่ใน สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ อ้าวเรามาเริ่ม ลงรายละเอียดกันเลยครับ ลายข้างในก่อนครับเส้นโค้ง โค้งให้ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะกลายเป็น รูปทรงเหมือนดอกบัวนะครับ เส้นข้างในด้วยครับ โอเค ข้างบนเราก็จะแบ่งลายนะครับแบ่งลายอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แบ่งลายออกมาครับ ตัว S นะครับตัว S พยายามให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ตัว S เหมือนกันนะครับอ้าปากออกอ้าปากกว้างออกนะครับ ต่อไปโค้งมานี่ครับ ประมาณจุดกึ่งกลางทางนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของเส้นนี้ โอเค ข้างล่างครับ มีอีกกลีบหนึ่งครับข้างล่าง อ่าโอเคนะครับ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวข้างนอกนะครับหนึ่งตัวข้างใน ข้างในมีไส้แล้วส่วนข้างนอกก็ต้อง มีไส้ข้างในเหมือนกันนะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งนะ หน้าตาเหมือนข้างนอกครับ พยายามให้ใกล้เคียงกันซ้ายขวา โอเค บากลายครับตัว S เล็ก บากลายครับ ส่วนตรงนี้ อาจจะม้วนหัวครับม้วนหัวนะ แล้วก็มีเส้นมาอย่างนี้ครับเป็นไส้นะ รับกันครับ ข้างล่าง แบ่งลายเป็นตัว S หรือว่าบากออกเป็นตัว S นะครับ นะ หมุนหัวครับ เส้นโค้งตามกัน แบ่งลายออกนะครับ เป็นการบากนะครับ โอเคเรียบร้อยส่วนข้างล่าง มีไส้เหมือนกันครับ ซ้ายขวาให้ใกล้เคียงกัน S เล็ก บากลายครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะทำเส้นคู่เพื่อสร้าง ความน่าสนใจ สร้างเสน่ห์ขึ้นมาหน่อยนึงเส้นคู่นะครับของไส้ในนะ ข้างในด้วยครับเส้นคู่ ข้างในด้วยครับ เส้นนี้ด้วยครับ พยายามให้สองข้างใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาเก็บรายละเอียดด้วยการตัดเส้นนะครับ เริ่มกันเลยครับ บากครับ เส้นคู่ด้วยครับ ไส้ในไม่ต้องบากนะครับไส้ในนะ ใครไม่มี หมึกซึมก็ใช้ ดินสอที่มีความเข้มนะครับ เช่นดินสอ อี อี หก บี สี่ บี อย่างนี้ก็ได้นะครับ เส้นคู่พยายามให้ ใกล้เคียงกันนะครับพยายามให้ใกล้เคียงกัน ซ้ายขวาพยายามให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด ผมก็พยายามควบคุมให้ได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือ ลายพุ่มทรงข้าวบิณฑ์ หรือว่าลายข้าวบิณฑ์ก็ได้นะครับ พุ่มทรงข้าวบิณฑ์ หรือเรียกสั้นๆว่าลายข้าวบิณฑ์ก็ได้ลืมตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมนะ โอเคครับ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ งอนขึ้นข้างบนหน่อยนึง งอนขึ้นข้างบนหน่อยนึงนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่คือลายพุ่มทรงข้าวบิณฑ์ หรือว่าลายข้าวบิณฑ์นะครับ